เนื่อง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 อยู่นู่น พ่อกับแม่หนูลูก เนื่องพ่อกับแม่ มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วอุ้ยดูมันวิ่งมาดิเฮ้ยดูมันวิ่งมาดิ โอ้ไอ้เต้าน่ารัก โอ้ย ทำไมวิ่งมาอย่างนั้นน่ะ เราไม่เห่าด้วยนะ
ฉี่แตก
โอ้ยดูดิ
เขาดึงฉี่แตก เขานึงดีใจแล้วค่ะนั้นน่ะลูก
เว้ยเชียเชียแต่ลวกมานี่ลวกมานี่เนื่องเนื่องมานี่เนื่องมานี่เขาเนื่องเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่เอามั่งเอามั่ง
เคยมาแล้วเดี๋ยวเราใจเย็นๆให้พ่อลูกเขาคุยกันก่อนแม่ เขาจำได้ไหมอ่ะเขาต้องจำได้ดิ
ที่จริงปล่อยเลยก็ได้ค่ะ
อ่ะลูกไป เขาน่าจะจำได้ นึ่งจำได้นึ่งจำได้ หูยนึ่งมันจำได้ดูดิ โอ้ยโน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  ไปแล้วหลังบ้าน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  หลังบ้านแล้ว
ทำตัวเหมือนคุ้นเคย
สากลูกสาก ไอ้สากเคยมาแน่เลยไอ้ไอ้สากเคยมา หนึ่งมาหนึ่งมา
เอาสายติดสายติด
พ่อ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  เอาออกเอาออกก่อนเอาสายออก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 ก่อนลูกลูกเอาสายออกก่อนมานี่เอาสายออกก่อนเอาสายออกก่อน หมา ด้วยพระเจ้า เจ้าไม่ใช่วัวนะลูกอันนี้คือบ้านเขานะลูกหนูจะมาไฟกับเขาไม่ได้นะลูก
มันยีเหี่ยว
อ่าฉี่เรียบร้อย ฉี่เรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ้าวอ้าว
นึ่งขานึ่งหาเก่งหน่อยมานึ่งหาเก่งหน่อยนึ่งหาเก่ง ไอ้นึ่งไม่ให้ นึ่งนึ่งมานี่ ไม่มีใครให้จับเลยนึ่งมานี่ลูกลูก ขออุ้มหน่อยโอ้ย
เหม็นมาก เละมาก
เจ้าเจ้าเจ้าหยุดฉี่แป๊บนึงเจ้า เขาเจ้าหยุดฉี่แป๊บนึงลูกโอ้ยคิดถึงเขาเจ้า เบาๆก่อนแป๊บนึงถ่ายคลิปอยู่ เบาๆก่อนแป๊บนึง ทำไมต้องแย่งซีนล่ะ
เอออยากคุยด้วยนะน่ะ
เดี๋ยวลูก ทำไมต้องแย่งซีน เออ พอก่อนแป๊บนึง อะไรเราไม่เอาแม่เสียงดัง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 มันจำได้แน่ทุกคน จำได้จำได้ไปดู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 ทุกคน เหมือนหมีขาวอ่ะที่แบบว่าปกติข้าวเจ้าอ่ะปกติข้าวเจ้าเวลาที่มันเจอหมาตัวอื่นอ่ะมันจะเห่าแล้วมันจะวิ่งใส่ มันต้องจำได้แน่ๆเพราะว่า มั่นใจว่า แม่ แม่ ดูดิไม่ปกติอ่ะเวลาที่ข้าวเจ้ามันเจอหมาตัวอื่นมันจะต้องแบบเห่าหรือวิ่งใส่หรือกระโจนแบบเนี้ย
ปากมีแต่ขี้คน
มันจะไม่ใช่แบบเนี้ยนึ่งนึ่งก็น่าจะจำได้เพราะตอนที่นึ่งเจอข้าวสากนึ่งก็เห่า
จำได้
สากลูก
นี่นี่นี่
ข้าวสาก แล้วนึ่งกับแม่ไม่สนใจเหรอ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ย
พอก่อนพอก่อนพอก่อนอู้เจอกันดีใจ
ดีใจ
มาเซอร์ไพรส์
เออ
มาเซอร์ไพรส์แม่พิมพ์เหมือนกัน
เซอร์ไพรส์ค่ะเซอร์ไพรส์จริงๆค่ะ
ตอนแรก ไม่ทุกตอนคือตอนแรกก็บอกว่าจะมาจะมาตอนเย็นพอดีมีมีมี่ธุระจะต้องพาแม่ไปต่อด้วยก็เลยว่าจะฝากฝาก
ใช อืม
ไม่ก่อนจะฝากไว้หนึ่งคืนได้ใช่ไหมครับได้ใช่ไหมแล้วก็วันนี้คืนนี้เต็มที่เลยนะครับฝากดูแลหน่อย
ได้ได้ได้เลยค่ะ เอาได้เลยค่ะ
แล้วก็จะเล่นน้ำจะอะไรก็เป่าให้หน่อยนะจะได้เป็นการอาบน้ำในตัว
ได้ เทอร์โบเทอร์โบ
มีสระมีสระเรียบร้อยใช่ไหมเป่าให้เลยเรียบร้อยเดี๋ยวลูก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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นนางเอกก่อนมานี่ลูกมานี่มานี่มานี่เดี๋ยวเดี๋ยวไปเลย
มาเขาเรื่องมาหายาย
ก็ พรุ่งนี้จะมารับ
ค่ะ อุ้ย
ฝาก อย่าดื้อนะอยู่บ้านเขาเนี่ยหนูต้องเป็นเด็กดีผ้าพับไว้เข้าใจไหมอะไรอยู่ข้างหน้าก็ต้องกัด ตู้เตียงขอบโต๊ะเตียงอะไรนาฬิกาเอาให้หมดนะลูกเข้าใจไหมหนูสองตัว เหม็นเหมือนกันสองตัวเดี๋ยวเหม็นเหม็น อ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวผมจะปิดคลิปไว้เท่านี้นะฮะแล้วพรุ่งนี้ผมจะมารับข้าวนึ่งนะครับทุกคนนะครับทุกคนสามกล้องเลยผมจะมารับข้าวนึ่งวันพรุ่งนี้เอ้ย
เขาหนึ่งเออแล้วเขาทำไม
เออ
ทำไมอ่ะ
ผมจะมารับข้าวสากพรุ่งนี้แล้วก็ทุกคนสามารถดูคลิปเต็มแล้วก็กิจกรรมต่างๆของพ่อแม่ลูกได้ที่ช่อง
ได้ ข้าวนึ่ง and the Gang นะคะเกือบจำชื่อช่องตัวเองไม่ได้
มันลืมชื่อช่องนะครับอ่ะเดี๋ยวตามตามด้านล่างด้านล่างนะครับโอเคเดี๋ยวเราเจอกันตอนที่มารับข้าวสากคืนนะครับไปแล้วทุกคนสวัสดีครับ
ได้ค่ะ
หลังจากดูคลิปจบแล้วนะฮะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะครับผมฝากเป็นกำลังใจให้ข้าวสากน้อยแล้วก็พี่ข้าวเต้า ข้าวสวยและข้าวเจ้าตรงนู้นด้วยนะครับอย่าลืมกดติดตามกดถูกใจไว้นะครับอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปดีๆของเด็กๆว้ายอยากนอนสินอนแล้วไปนอนกันเถอะลูก โอ้ยขอโทษว่าขอโทษ